ก็สำหรับคนที่ชื่นชอบเฮลบอยนะครับ ใครที่ชอบเฮลบอยแดงหางดาวนะครับ ดาวฟ้าฟ้าสวยๆนะครับ อันนี้ผมมาให้เพื่อนๆดู นี่คือวัตถุดิบที่เราจะเอามาทำ นะครับ และวิธีทำนั้นทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแบ่งปัน ในเดือนหน้านะครับ ชุดนี้ พร้อมกับวิธีการทำ เฮลบอยหางดาวนะครับ เพื่อนๆดูดาวนะครับ ดาวก็สวยมากเลยนะครับ แบ่งช่องไฟ เท่าๆกันนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ นี่คือวัตถุดิบนะครับ ที่เราจะเอามาทำ แดงหางดาว เฮลบอย หางฟ้าสวยๆนะครับ อย่าพลาดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแบ่งเพื่อนๆเดือนหน้ากดติดตามกันไว้นะครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอ กันอีกแล้วนะครับ ก็คู่แรกก็จะเป็น Marble Dot นะครับ วันนี้ก็มีปลาหลากหลายมาแบ่งให้เพื่อนๆกันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมบอกไว้ว่า เดือนนี้โปร300 บาทนะครับ ผมก็จะมาแบ่ง 300 บาท ฟรีค่าจัดส่งเหมือนเดิมนะครับ ก็ เอากันไปเลยนะครับ เลือกชม เลือกดูกันนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ อย่าพลาดใครพลาดแล้วจะเสียดายนะครับโปร300 บาท Marble Dot สวยๆนะครับ สวยเลยนะครับ คลิปนี้รู้สึกว่าผมจะมาแบ่งให้เพื่อนๆแค่2คู่เองนะครับ นี่เพื่อนๆดู นี่มาคู่ถัดไปนะครับ คู่ถัดไปก็จะเป็นBlack Samurai ของเราเหมือนเดิมนะครับ ใช้น้ำคมๆนะครับ ตะเกียบแหลมๆนะครับ เพื่อนๆดูโอ้ ดูออกฟอร์มนะครับ ตะเกียบแหลมทั้งสองข้างเลยนะครับ ไม่มีแตกนะครับ ใช้น้ำก็แหลมนะครับ หาง กลางตึงนะครับ สวยๆนะครับ ชุดนี้จะเป็น Black Samurai ที่มีสายเลือด เขาเรียกกันว่า Black Mamba นะครับ ก็ มาดูกันนะครับ Black Mamba ดูยังไงนะครับ เพื่อนๆอยากรู้ไหมว่า Black Mamba เนี่ยเขาดูกันยังไง เขาดูกระโดงที่มีลายนะครับ เพื่อนๆเห็นยังครับ เขาจะมีลายเหมือนปลาป่าครับ ดูตัวเมียจะชัดหน่อยนะครับ นี่แหละที่เขาเรียกว่า Black Mamba นะครับ แล้วก็มาคู่ถัดไปนะครับ คู่นี้ก็จะมาเป็น Marble Dot เหมือนกันนะครับ ตัวผู้ตัวเมียเขาก็จะเป็นปลาในคลอกเดียวกันนะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ แบ่งในราคา 300 บาทฟรีค่าจัดส่งนะครับ เอาไป เพาะกันนะครับ เอาไปหัดเพาะกันนะครับ ปลาชุดนี้ก็ได้เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ได้มาเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาแบ่งเรื่อยๆนะครับ คู่นี้ก็ 300 บาทนะครับ สวยๆนะครับ ไม่มีปัญหานะครับในการ ผสมพันธุ์นะครับ ตัวเมียสีเขาจะเต็มนิดนึง แต่ก็ จะได้ลูกเป็นดอทสวยๆนะครับ วิธีทำดอทก็ ถ้าเราเลือกเฉพาะตัวขาวขาวมาเข้ากัน ก็จะติดเป็นใสติดเป็นสีขาวเยอะนะครับ ก็ต้องใช้ตัวเมียสี ที่เข้มๆบ้างนะครับ ก็มา Black Samurai เหมือนเดิมนะครับ อีกคู่หนึ่งนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตะเกียบแหลมทุกคู่เลยนะครับ ตะเกียบใช้น้ำคมๆหางกลางตึงไม่มียับนะครับ สวยๆนะครับ ก็มาแบ่งเพื่อนๆไป หลายชุดแล้วนะครับ ก็ เหมือนที่บอกนะครับ นั่นเห็นไหมครับ มี ซามูไรชุดนี้ก็บางคนก็เรียก Black Mamba นะครับ ก็กระโดงเขาจะ มีลายเหมือนปลาป่านะครับ สวยๆเลยนะครับ แบบนี้ทั้งคลอกนะครับผม บางตัวก็จะติดหน้ากากหูขาวด้วยนะครับ ก็เอาไปทำกันนะครับ เพื่อนๆ ก็ พัฒนาตามความชอบของเรานะครับ วิธีการทำปลานะครับ ก็มาถึง Black Star นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็น Black Star นะครับ แต่จะ ออกมาทาง Black Light นะครับ สวยๆเลยนะครับ สีดำออกแดงนิดๆนะครับ เพื่อนๆเอาไปผสมคู่นี้ ก็จะออก เป็น Black Star เหมือนเดิมนะครับ ก็จะหลุด Black Light บ้างนะครับ ก็เหมือนชุดนี้ที่ผมมาแบ่งก็ จะมีหลุด Black Light มา บ้างแต่ไม่เยอะนะครับ แต่ส่วนมากก็จะเป็น Black Star แล้วก็เอาชุดนี้ไปทำลูกก็จะออกมาเป็น Black Star นะครับ แต่ จริงๆแล้ว Black Star ของผมคือ จะเป็นชุดละอองดาวนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะมาแบ่งชุดละไอตัวที่เป็นละอองดาวให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวมาแบ่งทีหลังนะครับ ก็ วันนี้โปร300ก็มาแบ่ง เกรด หัดเพาะหัดทำกันไปก่อนนะครับ นี่คู่นี้สวยเลยนะครับ ก็ สวยบ้าง พอใช้ได้บ้างนะครับ ก็แบ่งๆกันไปนะครับ คู่นี้ เป็น ดอท ทั้งตัวผู้ตัวเมียเลยนะครับ ดาวกระจายทั้งคู่เลยนะครับ ตัวผู้ติดหน้ากากน้ำเงินนะครับสวยๆนะครับ ส่วนมากแล้วจะติดหน้ากากน้ำเงินนะครับชุดนี้ นะครับผม ก็บางคนมาปิดหลังไมค์ผมไปก็ ราคาสูงกว่านี้นะครับ ก็จะติดหน้ากากด้วยแล้วก็มุกกระจายทั้งตัวนะครับ สวยๆเลยนะครับก็ยังมีเหลืออีก หลายคู่นะครับเดี๋ยวผมมาแบ่งเรื่อยๆนะครับ ก็ชุดนี้ก็300 บาทเหมือนกันนะครับ ก็ ทั้งคลิป นะครับผม คิด ราคานี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ไปหัดเพาะหัดทำกันครับ ใกล้พ้นหนาวแล้วนะครับเดี๋ยวพอปลายปลายกุมภาเราก็ เพาะได้ปลาก็พร้อมนะครับ มาชุดนี้กันอีกนะครับชุดนี้ก็จะเป็น multicolor นะครับตัวผู้หางโตมากเพื่อนๆดูนะครับ กลางตึงนะครับไม่มียับ ครับผม เพื่อนๆดูนะครับ นี่ ตัวเมียซีดเลยโดนตัวผู้ นะครับ เอาไปทำกันนะครับปลาชุดนี้มีเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ เป็นชุดที่ผมพัฒนา ขึ้นมา หลายรุ่นแล้วนะครับที่ผมได้ลูกมา ตอนนี้ก็เต็มบ้านหมดแล้วนะครับเพราะว่าเขานิ่งนะครับ โดยความนิ่งของเขาผมก็จะได้ปลาเยอะหน่อยนะครับ multicolor มีแบ่งเพื่อนเป็นร้อยเลยนะครับถ้าใครอยากได้เยอะๆก็ มาได้เลยนะครับทักหลังไมค์มาได้ ส่วนคู่นี้ ก็จะเป็น multicolor เหมือนกันนะครับ ทั้งคู่เป็นปลาคลอกเดียวกันนะครับ สวยๆนะครับ มีมุกกระจายทั้งตัวเลยนะครับ ก็เอาไปทำกันครับ วันนี้ก็มาแบ่งหลากหลายนะครับปลา มีทั้ง multi มีทั้ง แบล็กซามูไรมีทั้ง มีทั้ง Marble Dot นะครับ ก็ อยากให้เพื่อนๆมีปลาทำหลายๆแนวนะครับ ก็ มีอะไรผมก็จะมาแบ่งให้นะครับ ส่วนเฮลบอยนะครับ ก็เหมือนที่บอกนะครับว่า เดี๋ยวเดือนหน้า ผมจะมา แบ่งวัตถุดิบในการทำเฮลบอยแดงหางฟ้านะครับ นี่มาคู่นี้นะครับ คู่นี้จะเป็น Black Multi นะครับ Black Multi นะครับ ผม ไม่ได้มาแบ่งเพื่อนๆนานแล้วนะครับ Black Multi ก็วันนี้ก็เอามาแบ่งให้สักคู่หนึ่งนะครับ มุกกระจุยกระจายเลยนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ มุกกระจุยกระจายเลยนะครับ สวยครับ ดูตัวเมียนะครับ ดุมาก ตัวเมียตัวนี้ดุมากครับผม มุกกระจายทั้งตัวผู้ตัวเมียเลยนะครับ ก็สวยๆเลยนะครับ เอาไปทำกันนะครับ นีโม่ Multicolor นีโม่ Black Multi นะครับ ลูกก็จะออกมา ในแนวเหมือนดำๆนะครับ แล้วก็มุกกระจายนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สวยๆเลยครับ ตัวเมียดุมากครับ ดุด้วยความพร้อมนะครับ ก็พร้อมผสม ก็ เอาไปเลยนะครับ สวยๆครับ เห็นยังครับผม แล้วก็มาคู่ถัดไปนะครับ คู่นี้ก็จะเป็นซุปเปอร์โกนะครับ สีทองนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ จะเป็นสีทองนะครับ สีทองสะอาดเลยนะครับ เพื่อน ก็คือ เพื่อนๆดูนะครับเขาไม่มีไอริสเลยนะครับ เขาไม่มีไอริสไม่มีเขม่านะครับ เขาจะเป็นทอง สวยๆเลยครับ ก็แบ่งในราคาคู่ละ300 บาทเป็นเกรด top เลยนะครับ สีทองชุดนี้ นะครับ เอาไปทำกันนะครับเพื่อนๆ เอาไปพัฒนากัน ผมก็จะพัฒนาต่อเหมือนกันนะครับถึงว่าผมจะมาทำแบ่งปันเพื่อนๆ ตัวผมเองก็ต้องต่อยอดตลอดเวลาเหมือนกันนะครับ วันนี้ผมมาแบ่งแค่คู่เดียวนะครับ สีทอง เดี๋ยว ไว้คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมมาแบ่งให้อีกนะครับ คู่หนึ่ง300 บาทเหมือนกันนะครับเอาไปได้นะครับเพื่อนๆแล้วก็มาคู่สุดท้ายนะครับคู่นี้ก็จะเป็น multicolor candy นะครับ คู่นี้จะเป็น candy หวานๆเลยนะครับ ใครชอบทำหลากสีนะครับแล้วก็อยากได้สีหวานๆแปลกๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เอาคู่นี้ไปทำ เพื่อนๆจะไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการนะครับ ต้องเอาไปทำนะครับคู่นี้ สวยๆเลยครับ สวยๆเลยครับเพื่อนๆดูนะครับ สวยมากเลยคู่นี้ ผมยังมี อีกหลายสายพันธุ์นะครับที่ยังไม่ได้มาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ ก็ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง Subscribe และก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิป ต่อไปนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวพอผมทำฟาร์มเสร็จผมก็จะ มา แบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆอีกนะครับวันนี้สวัสดีครับ